ไรก็ชื่นใจทุกที ชื่นใจตรงไหนรู้ไหม ชื่นใจตรงที่พวกเราอาราธนาศีลพร้อมกัน ได้ แล้วก็ถวายทานว่าพร้อมกันได้ อันนี้น่าชื่นใจ นะบางทีเราชาวพุทธเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยนะ ส่วนมากนะ จะไม่ค่อยรู้พอ มีงานมีการก็ให้เป็นผู้นำก็ ขนาดทิศมันยังไม่ได้กันเลยบางทีนั่นนะ โยนให้คนนั้นโยนให้คนนี้ เหมือนกับว่าเหมือนกับผู้ไม่ได้ศึกษาจริงๆ นะ ส่วนมากก็พอไม่ได้ศึกษาเป็นไงทีเนี้ย มีอะไรขึ้นมานิดๆหน่อยๆก็แห่กันตามเห่อกันไปอย่างเงี้ยนะนะ เออ ไม่เป็นตัวของตัวเอง วันนี้อาจารย์ มา มี <coughs> ปริศนาธรรมอยู่ข้อหนึ่ง นะ คือสังเกตดูหรอกไม่ใช่เราสังเกตดู ทั้งตัวเองด้วยทั้ง คนรอบข้างด้วยทั้งครูบาอาจารย์ด้วยอะไรต่างๆเนี่ยนะ มันได้ข้อคิดขึ้นมาว่าเออ คนขอเหมือนกับเหมือนกับจะจะได้ นะ คนขอเนี่ยเหมือนกับจะรวยนะเหมือนกับจะได้คนให้เหมือนกับจะหมด สังเกตดูนะนะ ถ้าเราจะเอาอย่างเงี้ยเราเอาหรือว่าเจ็บงำเนี่ยเหมือนกับจะรวยนะพวกเรานะแต่มันไม่ใช่ แต่ให้เนี่ยเหมือนกับจะหมดคือมีเท่าไหร่ก็ให้ไปเถอะว่างั้นเถอะให้ทานเนี่ยนะ ให้ให้ให้เหมือนเหมือนกับจะหมดแต่ตรงกันข้ามเนี่ย ไอ้ที่เราต้องการน่ะ อยากจะได้นี่ มันไม่ได้ก็จะหาจะกินอย่างนั้นตลอดจะขออย่างนั้นจะขออย่างนั้นตลอดว่างั้นเถอะ อันนี้สังเกตสังเกตไม่ใช่มันไม่ไม่ใช่ญาติโยมนะขอโทษนะ หมายถึงพระทั้งพระทั้งพระทั้งโยมนี่แหละสังเกตนะนะ เอ๊ะทำไมขอต้องขอตัวเรื่อยขออยู่เรื่อยขอตั้งแต่นู้นตั้งแต่หลวงปู่อยู่นั่นแหละว่างั้นเถอะ จนอายุสามสิบสี่สิบพรรษาแล้วก็ยังต้องขออยู่ดีเพราะว่าอ๋อ นะมันตรงต่อคำที่หลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่ทาท่านพูดหลวงปู่จันทานะ ภาษาอีสานนะ คนขอมีแต่ให้คนให้ได้แต่รวย ขี้ให้ขี้ทุกข์ขี้ให้ไม่ใช่ให้นั่นนะขี้ทุกข์ขี้ให้คือยากไร้ไง คนขอมีแต่ยากไร้คนให้ได้แต่รวย นะมันเป็นจริงๆก็สังเกตดู ตอนเป็นเด็ก หมายถึงเป็นพระน่ะนะ เขาถวายเงินสองร้อยสามร้อยก็เก็บไว้อย่างนั้นแหละ เออไม่ค่อยใช้ ไม่สละก็ไม่มีมาเพิ่มนะพวกเรานะ แต่พอสละทีนี้เอ้าสละลองดู สละแต่กลับมีมาเหมือนกับเหมือนกับที่ต้นไม้นั่นแหละผลไม้รากไม้ นะเงาะทุเรียนเนี่ยพอเขาเจ็บผลเสร็จแล้วนะเขาตัดจริงแต่งจริงนะเหมือนกับจะโค่นนี่ เนี่ยอามาก็ไปถามเขาเอ้าทำไมไปไปตัดจะจะโค่นมันทิ้งแล้วเอ้าอาจารย์ไม่แต่งจริงมันจะขึ้นดอกใหม่หรือปีหน้าว่างั้น เออมันเหมือนกันชะอมก็เหมือนกัน ถ้าเห็นมันยอดมันงามอวบๆเสียดายก็ไม่ตัดไม่แต่งไม่เด็ดนะมันก็จะมียอดเดียวนั่นแหละ แต่ถ้าเด็ดถ้าไปตัดไปแต่งเนี่ยโอ้มันออกเยอะเนี่ยพวกเรามันมันธรรมะมันเป็นธรรมชาติเลยนะ เออเป็นธรรมชาติ นะการสละ การให้มันเหมือนกับจะหมดใช่ไหมแต่ไม่ใช่ เหมือนกันเลยกับธรรมชาติที่ว่าเนี่ยยอดผักบุ้งก็ดียอดชะอมก็ดีหรือว่า เอ่อผลไม้ก็ดีเนี่ยถ้าไปตกไปแต่งเนี่ยอ๋อมันกลับออกเยอะกว่าเดิมอันนี้เป็นธรรมะนะพวกเราทำไมต้องว่าขอเหมือนกับจะได้ ทำแต่ทำไมไม่ได้ นะความอยากไงอยากได้ของคนอื่น เสียแต่น้อยคิดเอาได้มากเสียของตนเนี่ยเสียน้อยแต่อยากได้ของคนอื่น นะมันเป็นอกุศลมูล มันเป็นมูลเหตุของความชั่ว เฮ้ยถ้าจะพูดตรงๆอย่างนี้มันน่าน่าไม่น่าฟังนะมันก็เฮ้ยทำไมมันมาว่าเราอย่างนี้ไม่ใช่อันนี้พระเจ้าต้องตรัสนะ ก็เรียกว่าอกุศลมูล โลภไม่ได้หมายถึงว่าอยากได้เยอะๆนะพวกเรานะอยากได้ของเขาเฉยๆชื่อว่าโลภแล้วนะ ขอโทษขอโทษขอโทษนะขอโทษเหมือนกับที่ ที่ซื้อหวยซื้อลอตซื้อลอตเตอรี่อะไรพวกนี้นะนะซื้อหวยรวยโปทุกวันเนี่ยซื้อทุกงวดทุกงวดยิ่งทุกวันนี้เนี่ยซื้อทุกวันว่างั้นหวยจากไหน จากต่างประเทศ นะซื้อทุกวัน เหมือนเหมือนกับจะรวยไหมพวกเราเหมือนไหม เหมือนแต่ทำไมไม่รวยเนี่ยเนี่ย เห็นไหม ท่านเรียกว่าโลภอยากได้ของเขามันเป็นอกุศลมูลเป็นมูลเหตุของความชั่วท่านว่างี้นะ พยาบาทปองร้ายเขาก็เหมือนกัน นะคิดอาฆาตพยาบาทปองร้ายเขามันเป็นอกุศล เป็นมูลเหตุต้นเหตุของความชั่วทั้งหลายที่จะตามมาแหละว่างั้นเถอะ นะหลงที่ไม่หลงไม่รู้ตามความเป็นจริง อาจจะตัวนี้สำคัญนะนะ เนี่ยสามสิ่งเนี่ยนะอันนี้วันนี้พูดย้ำโดยพูดว่า ขอ เหมือนกับจะได้ให้เหมือนกับจะหมดไม่ใช่ แต่ถ้าเราสละสละสละนะประพฤติทั้งทั้งหมดนะพวกเรานะทั้งทุกอย่างเลยนะ สละความโกรธเกลียดเทียดจางรักชอบอะไรต่างๆเนี่ยนะ นะเหมือนกับว่าเสียเปรียบ เออถ้าเราไปขอโทษเขาถ้าเราไป อ่อนกับเขาก่อนไปบิดไปพูดดีกับเขาก่อนเหมือนกับเราจะเสียเปรียบมันไม่ใช่นะยิ่งได้รับความรักนะ เห็นสังเกตนะพวกเราอาจารย์ที่แสดงธรรมถ้าพลาดพิงเธอพูดที่ไม่ดีหน่อยอาจารย์จะทำไง ขอโทษก่อนใช่ไหม เออเหมือนกับจะเสียเปรียบเหมือนกับจะเสียศักดิ์ศรีไม่ใช่เลยถ้าเราให้อภัยถ้าเราขอให้อภัยนะทั้งทั้งที่เราไม่ได้ผิดก็ให้อภัยเถอะ ถ้าเขามีความขัดเคืองเนี่ยมันจะหาย สามครั้งลองดูนะถ้าไม่ไม่ถูกกันเนี่ยหลายครั้ง ไม่ไม่ถูกกันมานานอ่ะลองดูว่าเราทำดีกับเขาสักสามครั้งลองดูที พูดดีกับเขา เออ ถึงแม้ใจเราไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครั้งแรกนะครั้งต่อไป แต่เมื่อใจเขาลดลง เราก็ลดลงเขาลดลงเนี่ยต่อไปมันก็จะดีแบบตีกลับแบบแบบแบบเกินคาดเลยนะพวกเรานะเนี่ยพยาบาทอาฆาตเนี่ยมันก็เป็นความเศร้าหมองไง เป็นความร้ายเลยว่างั้นเถอะอย่างนี้เป็นต้นนะเอาวันนี้ ให้ธรรมะสั้นๆว่า ขอคือความอยากนะ นะเหมือนกับจะได้เหมือนกับจะรวย แต่ให้เหมือนกับจะหมด นะแต่ไม่ใช่ตรงกันข้าม ขอหนีไม่รวย นะ ให้ก็ไม่หมด นะคนขอมีแต่ยากไร้คนให้ได้แต่รวยนะฝากไว้นะ มาครั้งต่อไปถ้าถามแล้วจำไม่ได้แล้วระวังให้ดีนะ โอเคให้พรก่อนใช่ไหม อ่าตั้งใจรับพรนะตั้งใจรับพร เยทาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมมังทิปเมวะตมิจตุสัพเบปูเรนตุสังกปาจันโดปโนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพีติโย
วิวัจจันโตสัพพโรโควินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะ อภิวาดานาสิริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยาเต กาปยาเวราโสกาสันโตจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชัยยสิทธิธนังราพังโสทิภาคยังสุขังบลังสิริอายุทวันโนจาภกังวุธิจยสวา สาตาวาสาจายุจาทิวาสิติภวันตุเต ภวตุสาภมังลังราคันตุสาภเดวตา สาปามพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสาภมังลังราคันตุสาภเดวตา สาปธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสาภมัง ราคันตุสาภเดวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
สาธุ